เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเครื่องตียุงอเนกประสงค์นะครับ แบบ ทู in วัน นะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องก็จะมี ตัว ตัวฐานรองแล้วก็ตัวไม้ตียุงนะครับ มีสองชิ้น แล้วก็ สายชาร์จนะครับ พร้อมคู่มือ อ่าวิธีการใช้ตัวนี้คือสามารถใช้ได้สอง สองรูปแบบนะครับ รูปแบบที่หนึ่งคือการเสียบ คือการเสียบไว้แล้วก็ใช้ในการเปิดตลอดเวลานะครับ สายชาร์จที่มาที่ให้มาก็จะเป็น ไมโคร ยู เอส บี ครับ เสียบเข้ากับปลั๊กอะแดปเตอร์ของโทรศัพท์ได้เลยนะครับ นี่ครับลักษณะที่หนึ่งนะครับ ลักษณะที่หนึ่งลักษณะที่สองก็คือนำออกมาตียุงได้นะครับ ถ้าต้องการจะเปิดตลอดเวลา ในการดักยุงนะครับ ให้เปิดเอามาข้างล่างนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการจะใช้แบบตีเลื่อนไปข้างบน แล้วใช้ในการกดเอานะครับ ใช้ในการกด ตัวนี้จะมีแบตเตอรี่มาให้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับผม จะมีมาให้นะครับ จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่